สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาพบกับรายการ
ดาดาโม
ดาดามู วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
วัดป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่
วัดนี้เป็นวัดดังนะคะก็คือขึ้นชื่อเลยเรื่องของการมามูนะคะคือถ้าใครมาที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยใน
ค่ะ
list เนี่ยต้องมีวัดป่าแดด
ต้องมีวัดป่าแดด และพิธีกรรมวันนี้ที่บอกว่า Exclusive ที่สุด วันนี้มาเปิดเป็นพิธีอะไรคะ
เทียนมนต์ยันต์เสริมดวงล้านนาเป็นพิธีแบบเสริมความรักคนมีคู
อืม อ่ากับคนที่หาคู่
แล้วหรือคนไม่มีคู่ก็ทำได้แต่จริงๆแล้วอ่ะนอกเหนือจากนั้นอ่ะเราอาจจะเสริมในเรื่องของคู่ค้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เป็นเน้นเมตตา
เรื่องเมตตาใช่เมตตามหานิยมอะไรอย่างนี้
ก็แปลว่าสามารถใครที่อยากได้ให้ผู้ใหญ่เอ็นดูหัวหน้าเอ็นดูอย่างนี้
อ่ะก็ได้หมดเลยต้องบอกเลยเป็น
ค่ะ
exclusive เลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
เราเป็นเทปแรกที่ได้มาถ่ายดูดีกว่าว่าพิธีเนี้ย
อ๋อ
exclusive ยังไง
อ่ะได้
เดี๋ยวเราจะมีอาจารย์ชื่ออาจารย์แบงค์
อาจารย์แบงค์นะคะ
ใช่เดี๋ยวเราไปพบอาจารย์แบงค์กัน
ได้ค่ะไปกันเลย
และให้อาจารย์แบงค์เล่าขลังยังไงทำไมต้องมาทำ นี่ไง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ผมชื่ออาจารย์แบงค์มนเทวานะครับทำหน้าที่ดูฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็ทำพิธีกรรมเสริมดวงด้วยการจุดเทียนของทางล้านนาเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้อาจารย์แบงค์พาเรามาดูว่าเทียนอันเนี้ย exclusive ยังไงแล้วก็มีความขลังยังไงใช่
อันนี้ขอถามก่อนเลยว่าเทียนเสริมดวงล้านนาของอาจารย์แบงค์เนี่ยพิเศษยังไง
เทียนเนี่ยที่เห็นเป็นแท่งธรรมดาเนี่ยข้างในไม่ใช่เทียนธรรมดาเป็นพิเศษเพราะว่าข้างในมันเป็นเทียนยัน
อ่ะนี่ไง
เป็นเทียนมนยัน
มนต์ยันเสริมดวงล้านนาเลย
เดี๋ยวเราต้องอุบไว้เดี๋ยวต้องไปทำไง
สร้างเทียนมาใหม่อันนึงเลยใช่ไหมคะ
ทำมือแบบโอมากาเสะเลยครับขั้นตอน
เดี๋ยวไปดูว่าโอมากาเสะเป็นยังไง
พิเศษจริง
ยังไง อันนี้คือเขาเรียกว่าอักขระธรรมล้านนานะครับก็จะใช้อักขระธรรมล้านนาทำยันนะครับอันนี้เวลาเขียนต้องใช้สมาธิตั้งใจเขียนถ้าเขียนแล้วตัวสุดท้ายผิด
ห้ามผิดด้วยนะใช่
ถ้าผิดก็คือต้องทิ้งเลยแผ่นใหม่เริ่มใหม่แล้วก็ห้ามชนเส้นห้ามอะไรมันก็จะมีหลายๆอย่างต้องใช้สมาธิบางทีสุดท้ายสำคัญมากเราต้องเขียนชื่อ
เริ่มใหม่
ชื่อบุคคลผู้ทำมีตรงนี้นะครับอันนี้คือความลับนะครับ
อ๋อ ความลับเน้นงานกับเงินนะย้ำงานเงิน <laughs> แล้วเราจะรู้ได้ไงอะว่าแบบควรจะต้องมาจุดเราจะรู้เองเลยเหรอ
สมมติธุรกิจใหญ่ๆใช่ไหมมันจะมีเทียนประเภทหนึ่งอ่ะไตรมาสละครั้งกระตุ้นการเงินจะดีแล้วก็จุดทุกเดือนก็ได้เพราะว่าเทียนยันของทางวัดประแดดก็คือราคาบางทีก็ไม่กี่ร้อย
อ๋อฮะ อืม อืม อ่าใช่
หลักร้อยครับหลักร้อย
พิถีพิถันไหมล่ะ ตั้งแต่การสวด การ เสกคาถาแถมนี่เทียนอีก
เนี่ยนี่เป็นขี้ผึ้งแท้ๆโบราณแบบ 100% นะฮะ
จับได้ไหม
จับได้ครับอุ่นๆไหม
อุ่น
จับแรงๆบีบแรงๆสบายนะฮะสบายมือนะฮะ
นิ่มเลยนะ โอ้นิ่ม
เพราะอย่างนั้นถึงต้องจองคิวเป็นเรื่องของงาน handmade เนาะเป็นศิลปะเนาะบางทีเราจะมารีบร้อนมากก็ไม่ได้นะครับเราตั้งใจทำให้ดีนะ
เสร็จแล้วแท่งเทียนที่เมื่อกี้เราพิถีพิถันในการตั้งแต่เขียนเลยสวดเลยปั้นเลยเห็นไหม
สวยไหมครับ
สวยงามมาก
นี่พบแท่งเทียน เทียนที่อื่นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะเป็นเทียนที่ถ้าเท่าที่เคยเห็นนะครับบางที่นะครับเขาจะใช้วิธีการสกรีนยันข้างนอกคือมันเป็นแท่งเทียนเนี่ยก็คือเทียนธรรมดาก็คือให้ไปจ้างเขาทำมาแล้วก็สกรีนยันข้างนอก สาธุสาธุสาธุบัดนี้ข้าพเจ้าอาจารย์แบงค์มนเทวาขออธิษฐานจิตขออำนาจบุญญฤทธิ์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ตั้งแต่ครูเบื้องบนครูเวทมนต์ครูกลครูมนต์คาถา ขั้นตอนต่อไปนะครับเราเสกเทียนกันเสร็จแล้วให้เราหยิบเทียนมาแล้วก็เอาดอกไม้ตรงนี้นะครับมารับดอกไม้
อ๋อ โอเค เราก็จะเอาเทียนไปจุด
ใช่ครับรับดอกไม้
แล้วก็อ๋อ
เราต้อง
อาจารย์ก็บอกว่า
เอาดอกไม้ไปถวายพระพรหมเพราะอะไรครับเพราะว่าเนื่องจากเราใช้กำลังเริ่มต้นขอแรงครูบาอาจารย์แล้ว
ต้องเอาดอกไม้ไปถวาย อืม อ่ะ
เรายังจะต้องขออำนาจบุญญาฤทธิ์พระพรหมช่วยอีกแรงหนึ่งเพืราะฉะนั้นมันจะต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ
อ ม อ่ะ อันนี้ก็คือมีคาถาด้วยนะบทสวด
แล้วก็มีคาถา บทสวดพรหมนะครับ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตปัญจปัตถุมาพรหมาสา อันนี้เราก็ปักเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะต่อหน้าพระพรหมแต่ว่าวันนี้ก็คือพิเศษจริงๆก็คือเดี๋ยวอาจารย์แบงค์เนี่ยจะมาสวดให้เราแบบพิเศษนะคะสำหรับกลุ่มเรา ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปที่ในโบสถ์นะคะเป็นพระประธานหลวงพ่อตาหวาน ที่มีอายุ นานกว่า200ปี
200 ปีเลยแม่
ใช่ถูก
นี่มาเจอกันละเพราะว่าเมื่อกี้หนูมา
อ่ะ มาแอบทำสมาธิอยู่ใช่ไหมล่ะตั้งจิตอธิษฐานอยู่
ใช่ ถูกต้องมาไหว้หลวงพ่อตาหวัดรอแม่ทำพิธี
ใช่เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กัน แล้วก็มาดูบรรยากาศโบสถ์ สวยงามมาก แล้วตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ใน อุโบสถนะคะหลวงพ่อตาหวาน
ชื่อหลวงพ่อตาหวาน
ที่วันนี้เราทำพิธีกันมา
ครับผม
เทียน
ครับ
อยากให้แบบเล่า ว่าจริงๆแล้วคือที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันดียังไงแล้วทำไมแบบทุกคนต้องมา
ความพิเศษก็คือเป็นเทียนมนยันนะข้างในอย่างที่ได้เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นเทียนทำมือทุกเล่มแล้วก็มียันอักขระธรรมล้านนาเนี่ยบรรจุเข้าไปในเทียน
ค่ะ อืม ค่ะ
เทียนเนี่ยเราว่ากันนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ย
อืม
เขาจะมักจะนิยมเสริมดวงด้วยการจุดเทียนก็จะมีเทียนเสริมด้านธุรกิจ แล้วก็เรื่องของโชคลาภ
ธุรกิจ โชคลาภ
แล้วก็เรื่องของการสะเดาะเคราะห์ต่างๆเรื่องของความรักอันนี้ลืมไม่ได้นี่สำคัญมาก
สะเดาะเคราะห์ จ้า ให้ทุกคนติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ก็จะฝากนะครับถ้าเกิดว่าสนใจพิธีกรรมนะครับก็
ค่ะ
ทางวัดนะครับก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับก็ส่วนของพราหมณ์นะครับทำพิธีอารตีไฟนะครับเจิมนะครับแล้วก็มีส่วนของจุดเทียนเสริมดวงของทางวัดป่าแดดนะครับซึ่งจะจุดทางออนไลน์เป็นหลักนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ถ้าเทียนความรักก็ต้องมาจุดเองที่วัดนะครับก็ฝากติดตามที่ ajbank_มนเทวานะครับก็พิมพ์ตาม
อืม
ชื่อที่ขึ้นข้างล่างได้เลยนะครับผม
ค่ะ
มี IG กับ Line แอดนะครับ
เราปิดท้ายรายการก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามรายการนะคะดาพามูแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าเนี่ยจะพาไปมูที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับผมโอกาสหน้าก็ขอเชิญมาใหม่นะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องราวอีกเยอะ
ได้เดี๋ยวเดือนหน้าก็มาใหม่เรา
นะครับ
X กันแล้วไง
ดา
ดาพามู X วัดป่าแดดก็เดี๋ยวช่วงเนี้ย ดาพามูก็อาจจะมีกิจกรรมกับวัดป่าแดดแบบว่าต่อเนื่องเพราะว่าจริงๆเราก็จะมีเหมือนว่าเพื่อนหรือว่ากลุ่มแบบว่าลูกค้าสนใจ
ครับผม ครับผม
ก็อาจจะมีแบบว่าจัดเป็นกลุ่ม private
ครับผม
ก็อาจจะได้เจอกันอีกเรื่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
ครับยินดีครับ ยินดีครับผม
อันนี้แม่มีกรุ๊ป private เลยเหรอคะ
อ่ะแน่นอน
แล้วถ้าคนดูแล้วอยากสนใจเนี่ยมา
ทักมาติดต่อมาที่เพจดาพามูก็ได้หรือว่าติดต่อมาที่เพจของอาจารย์แบงก์ก็ได้ยังไงเราก็เอ็กกันแล้วไง เราบุญสัมพันธ์กันแล้ว
ครับผม
ยังไงเราก็ไม่แคล้วกัน
นะก็ขอให้ รายการดาพามูนี่นะครับประสบความสำเร็จนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปีนะครับทุกวันทุกเดือนทุกปีนะขอให้เจริญตลอดไปนะไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่จะทำอะไรนะครับทีมงานทุกๆท่านจะทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จให้สมปรารถนาทุกประการนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะสาธุ
สาธุครับ
เพราะอาจารย์บอกแล้วให้พรแล้วว่าปังปังและดัง